ให้มันสิก่อน ไม่ใช่จะไปโยนทำไมล่ะ นี่ให้มันก่อนเอาให้มัน จะไปปิดทำไมล่ะเฮ้ย
ถ่ายรูปยีราฟลุงมาจานแล้วถ่ายรูปยีราฟลุงมาจานก่อน ถ่ายรูปยีราฟลุงมาจาน
ก่อนมานี่แล้วก่อนมานี่แล้วโอ้ยโอ้ยน่ารักมากเลยนะโอ้ยน่ารักน่ารักทุกคนโอ้น่ารักทางนั้นเลยเนี่ย
เขาไม่ทำอะไรอาจารย์เลยอาจารย์ให้
น่ารักน่ารัก
กินเซ็กซี่กับยีราฟ
ก่อนมานี่
ก่อนอาจารย์
มานี่เลยก่อนมานี่1 2 3 4 5 6 7ก่อน
อาจารย์เร็ว
มานี่มาหาพระนี่ไปอยู่กับผู้หญิง ไปอยู่กับผู้หญิงได้ไงแล้วมานี่ มาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ไม่เป็นไรเนี่ยมาไม่ถึง
ยิ้มไว้ยิ้มไว้
เอา แล้วทำไม